สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ รถมือสองคัดเกรดที่ไว้ใจได้นะครับ วันนี้นะผมก็อยู่กับรถคันนี้เลยเป็นตัว Mitsubishi Mirage นะครับผม 1.2 GLX นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 แต่ว่าจดทะเบียนในปี 2020 นะครับ คันนี้นะครับไมล์ถือว่าน้อยเอามากๆเลยวิ่งไปได้ 22,000 โลเท่านั้น ราคาค่าตัวตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับหารถไว้ใช้งานนะครับผมเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีโคคาร์แบบนี้นะครับผมใช้งานในเมืองคล่องตัวนะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับผมฟังก์ชันมาเต็มๆครบๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม ในส่วนของคันนี้นะครับผม ตัวกระจังหน้านะครับผมจะเป็น เส้นๆนะครับผม เป็นงานโครเมียมนะครับผมพร้อมโลโก้ ตัว Mitsubishi นะครับเป็นโครเมียมนะครับผม ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟ Multi Reflector นะครับพร้อมไฟเลี้ยวในโคมเดิมใสๆแบบนี้นะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะครับผม ข้างหน้านะครับซึ่ง ดูบึกบึนนะครับผม ทับๆนะครับ ส่วน สีกระโปรงต่างๆนะครับยังสวยใสแบบนี้นะครับผมสีเดิมโรงงานแน่นอนนะครับผม สำหรับด้านข้างนะครับผมในส่วนตัวล้อนะครับ ตัวล้อนี่จะเป็นล้อกระทะนะครับขนาด14นะครับผมแล้วก็ เป็นยาง Bridgestone นะครับผม ปี19นะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาต่อกันที่กระจกนะครับผมมองข้างนะครับผม สำหรับกระจกนะครับคันนี้จะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม มือจับก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้ก็มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม พร้อมตัวกันสาดนะครับ สำหรับคันนี้ก็รองรับน้ำมันนะครับผมถึง E20 นะครับผม แก๊สโซฮอล์9195 เติมได้หมดนะครับผม มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับผม ด้านท้ายก็จะมีการตกแต่งนะครับเป็นไฟทับทิมมาให้นะครับผม พร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับผมพร้อมมีไฟเบรก อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผม กระจกท้ายนะครับมีระบบไล่ฝ้ามาให้นะครับพร้อม ที่ปัดน้ำฝนนะครับผม นี่นะครับผม สียังใสๆสวยๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับ นี่ครับสามารถกดที่รีโมทได้เลยนะครับ กดเปิดที่รีโมทได้เลยนะครับผม นี่ครับผมก็สามารถ เก็บสัมภาระได้พอสมควรนะครับผม ถ้าหากต้องการเก็บมากกว่านั้นก็ต้องเป็นการพับเบาะไปนะครับผมพับเบาะแถว2มานะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างของฝากระโปรงกันบ้างนะครับผม ตัวน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมนะครับผม ไม่มีการถูกแกะถูกเกามาแต่อย่างใดนะครับโครงสร้างเดิม นะครับผม ด้านท้ายรับประกันไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับผม นี่ครับผมสำหรับ คันนี้จะได้เป็นกุญแจ แบบนี้นะครับผมสามารถล็อกรถนะครับแล้วก็ ตัวกระจกนะครับก็จะพับตามเราได้เลยนะครับผม ใช้งานได้สะดวกมากนะครับถ้าเกิด ปลดล็อกนะครับผม นะครับกระจกก็จะกางเองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของภายในนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะครับผมแบบนี้นะครับผมกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม ภายในสีดำ เบาะผ้านะครับเป็นสีดำตัดด้วยลายกราฟิกแบบนี้นะครับผมให้ดูสปอร์ตนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนเบาะนะครับผมทั้ง คู่หน้าเลยนะครับผม เบาะสภาพสวยงามพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของเบาะผู้โดยสารต่างๆนะครับผม ขออนุญาตนะครับให้แสงเข้ามานิดนึงจะได้เห็น ชัดๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม ข้างในก็สะอาดสะอ้านนะครับผม เป็นรถที่ ต้องบอกได้เลยว่าสามารถ นั่งได้สบายนะครับผมอาจจะดูคันเล็กๆมินิๆแต่ว่า นั่งสบายนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ขอมาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันก่อนนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายผมลืมแจ้งไปนะครับผมจะมีกล้อง ตัวกล้องให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จะมีกล้องมาด้วยนะครับผมเพราะว่า ภายในจะมีจออยู่นะครับ นี่ครับผมจะมีมาพร้อมจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับผม สติกเกอร์ยังไม่มีการแกะออกเลยนะครับผม แอร์มาแบบ manual แบบนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับผม นี่นะครับภายใน ถือว่าไม่เล็กนะครับผมสำหรับรถอาจจะดูคันมินิแบบนี้นะครับผม อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับผม เอกสารตัวรถอยู่ครบนะครับผม รถที่นี่นะครับที่เพชรยนต์นะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับผมรถทุกคันนะครับผมสามารถนำประวัติไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ ฝาน็อตตัวรอยน็อตต่างๆนะครับผมยังเป็นสภาพเดิมนะครับ ของตัวประตูยังไม่เคยโดนแกะโดนเกานะครับผม น็อตเดิมแท้โรงงานนะครับผม นี่นะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่สวยงามแบบนี้เลยนะ ไม่มีการโดนทำสีมานะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อแล้วกันนะครับ เข้ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันนะครับผมแห้งๆแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ขนาด 1.5 นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะครับผม มาดูนะครับผมในส่วนของตัวประกอบต่างๆนะครับ ตัวแต้มสีต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับผมรอยแต้มสีต่างๆอยู่ครบแบบนี้เลย น็อตของฝากระโปรงต่างๆนะครับผม ยังสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการโดนแกะโดนเกามาดูในฝั่งฝากันบ้างนะครับผม น็อตสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ฝากระโปรงต่างๆนะครับผมไม่มีการโดนทำสีมาแน่นอนนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ คานข้างหน้านะครับ ตรงๆแบบนี้นะครับเรียงตัวสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับผม ราคา 355,000 บาทนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับ หารถไว้ใช้งานนะครับผมคล่องตัวในเมืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะครับผมไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับผม ถ้าสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0831318826 หรือว่าแอดไลน์ไว้ก็ได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาออกรถนะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็ ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีบริการ จัดส่งรถนะครับ ด้วยรถสไลด์นะครับ ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับผม ถ้ายังไงผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปต่อไปนะครับที่จะมีรถคันไหนมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับ